สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการทำ text to video นะครับ ก็คือถ้าเรามีบทความอะไรแบบเนี้ย เราจะทำมาให้เป็นวิดีโอได้ยังไง ใช้เวลาไม่นานนะครับ ถ้าเรามีบทความอยู่แล้วก็สามารถคลิกแล้วออกมาเป็นวิดีโอได้เลย ถ้ายังนึกภาพไม่ออกก็จะเป็นคล้ายๆกับข่าวที่อยู่ในเพจบวกประมาณอย่างนี้ครับ ก็จะมีภาพอยู่ข้างหลัง อาจจะเป็นภาพนิ่ง หรืออาจจะเป็นวิดีโอ แล้วก็จะมี text อยู่ข้างล่างนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไง เว็บที่เราจะใช้วันนี้ก็คือ Invideo นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมที่เหมือน Canva นะครับ แต่ว่าจะเป็นการตัดต่อวิดีโอ ก็จะมีเทมเพลตให้เราเลือกนะครับ มาถึงให้เราล็อกอินก่อนเลย อันนี้ผมก็จะใช้ Google Login นะครับ พอเราล็อกอินวิดีโอเข้ามาแล้วเนี่ย ก็จะมีเทมเพลตหลายอันให้เลือกเลยนะครับ ก็ถ้าอยากจะจ่ายตังค์ใช้คอนเทนต์ของเขานะครับ ก็สามารถมา subscribe ได้นะครับ หรือว่าถ้าอยากจะใช้ฟรีหรือทดลองใช้นะครับ ก็สามารถมาเลือกเทมเพลตของเขาได้ตามสะดวกเลยนะครับ ก็จะมีเทมเพลตให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็จะมี blank canvas เนี่ยให้เลือกด้วยนะครับ สามารถเลือกขนาดได้ วิดีโอที่เราจะทำวันนี้จะเป็นประเภทของ text to video นะครับ ก็ผมจะเลือก text to video แล้วก็เลือกเทมเพลตที่เราต้องการนะครับ อันนี้ผมได้เตรียมบทความไว้แล้วนะครับ เป็นเกี่ยวกับโทมัสอันวาเอดิสันนะ เดี๋ยวผมจะเลือกเทมเพลตอันนี้นะครับ ข้อดีของการใช้ตัวนี้เนี่ยก็คือเราจะสามารถผลิตวิดีโอออกมาได้เยอะในเวลาที่รวดเร็วนะครับ ที่ต่างว่าเราทำเพจอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราจะต้องการอัปเดตคอนเทนต์ตลอด แต่เราไม่อยากเสียเวลาตัด เรามีบทความอยู่แล้วเนี่ย เราสามารถเอาเข้ามา feed ในโปรแกรม Invideo ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะก๊อปหัวข้อไปก่อนนะครับ ก็ใส่ story เข้าไปนะครับ ผมจะติ๊ก Auto Suggest Image Video นะครับ ก็คือให้มันหาภาพแล้วก็หาวิดีโอมาให้เราเลย ก็อันนี้มันบอกว่าเรามี text เยอะเกินไปนะครับ กด rearrange text นะครับ ให้มันจัด text ให้เราใหม่นะครับ เดี๋ยวมันก็จะ process text ของเราให้กลายเป็นวิดีโอนะครับ แล้วภาพที่เข้ามาอยู่ในวิดีโอเราเนี่ย ก็จะเป็นภาพที่มาจากฟรีเว็บไซต์นะครับ เราสามารถเอาไปใช้ได้เลย พอเราได้ตัวนี้มาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับมันก็จะแบ่งประโยคของเรานะครับ ให้เป็นส่วนๆนะครับ ก็คือ 1 ภาพก็อาจจะมี 1 ส่วนนะครับ ถ้าเราไม่ชอบภาพพวกนี้นะครับ เราสามารถหาภาพมาใส่เองได้นะครับ เราก็อาจจะเอาภาพมาจาก Freepik หรือว่าเอาภาพมาจาก Pexels ก็ได้นะครับ ใน Pexels เนี่ยก็จะมี Stock Video เยอะแยะเลยนะครับ อันนี้ผมจะ search คำว่า light bulb ก็จะมี light bulb แบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็ลองกดดาวน์โหลดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองโหลดวิดีโอสต็อกมาดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่เราสามารถโหลดมาแล้วก็ใช้ได้ฟรีเลยนะครับ แล้วก็สามารถเอาเข้าไปแทนในข้อมูลตรงนี้ได้นะครับ ก็แค่ลากแล้วก็เอาไปวางตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เอาตัวนี้มาลงแทนมีเดียได้นะครับ ถ้าวิดีโอยาวเกินไปเนี่ย อาจจะลากมันถึงแค่นี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะลอง preview ดูว่ามันเป็นไงนะครับ ก็ลองกด preview ตรงนี้ ถ้าเราพอใจอันนี้ก็สามารถกดดาวน์โหลดออกมาได้เลยนะครับ พอกดดาวน์โหลดกด export มันก็จะเป็นไฟล์วิดีโอดาวน์โหลดเข้ามาในเครื่องเราเลย ถ้าเราอยากจะตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ให้มาที่ Advanced Editor ตรงนี้นะครับ ไอตัว Advanced Editor เนี่ยก็ข้างล่างก็จะมี timeline นะครับ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นภาพที่เราต้องการนะครับ เราสามารถ ลาก playhead ตรงเนี้ยให้ไปอยู่ตรงซีนไหนก็ได้นะครับ สามารถปรับขนาดของซีนได้นะ ก็คลิกที่ซีนนะครับ จะเพิ่มขนาดหรือลดขนาดตรงไหนก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นการทำแบบ Advanced ขึ้นมานะครับ เราสามารถมา search วิดีโอสต็อกตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ถ้าเราไม่อยากได้วิดีโอพรีเมียมนะครับ หรือ iStock เนี่ยก็เอาออกนะครับ ลอง search คำว่า light bulb ถ้าสมมุติเราอยากได้ภาพนี้ เอามาแทนภาพนี้ก็ลบตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ลากวิดีโอนี้เข้ามาแทน อาจจะปรับ เวลานิดนึงนะ มันก็ปรับขนาดวิดีโอนะครับ ถ้าวิดีโอที่เราลากเข้ามาเนี่ยมันสั้นเกินไปนะครับ สังเกตว่าพอมาถึงตรงนี้มันจบแล้ว เราก็ลากมันให้มันมาเท่ากับตรงซีนตรงนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะ undo นะครับ ก็กด Ctrl Z ได้นะครับ หรือถ้าใครใช้ Mac ก็จะเป็น Command Z นะครับ เราสามารถเพิ่ม voice over ได้นะครับ ที่ต่างว่าเราไม่อยากได้เพลงเนี่ย เราก็สามารถลบเพลงนี้ทิ้งได้นะครับ แล้วก็มากด voice over ตรงนี้นะครับ record voice over นะครับ ประวัติของโทมัส อัลวา เอดิสัน ประวัติของโทมัส อัลวา เอดิสัน หลังจากนั้นก็กด add นะครับ voice over ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ประวัติของโทมัส อัลวา เอดิสัน ก็จะประมาณนี้นะครับ อื่นๆก็จะมีพวก text ตรงนี้นะครับ เราสามารถคลิก text แล้วก็ลากเข้ามาใส่ในซีนของเราได้นะครับ ก็จะมีเพลงให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะครับ ลองหาเพลงที่มันเป็นแบบว่าป๊อปเพลงอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ลากเข้ามาใส่ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพลงฟรีนะครับ ก็สมมติกดบวกปุ๊บ มันก็จะเข้ามาอยู่ใน Music Track ตรงนี้นะครับ เราสามารถมา เพิ่ม volume ตรงนี้ได้นะครับ เพิ่มลด volume ถ้าเสียงมันดังเกินไปก็ลด volume นิดนึงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเราพอใจแล้วนะครับ ก็ลองกดดาวน์โหลดดูนะครับ แล้วก็กด export นะครับ วิดีโอที่เราได้มาเนี่ย ก็จะถูกดาวน์โหลดเข้ามาในเครื่องเรา แล้วก็เอาเนี่ยไปอัพในเพจของเราได้นะครับ อันนี้ก็จะ process วิดีโอของเราอยู่นะครับ ระหว่างนี้เราสามารถไปสร้างวิดีโออันใหม่ได้นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะลองสร้างอีกวิดีโอหนึ่งนะครับ ก็กด text to video เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลองเลือก template อันใหม่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะทำข่าวแล้วกันที่ก๊อปมาจาก CNN นะครับ ก็อาจจะสรุปมาแล้วเพื่อให้มันสั้นลงก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเป็น template นี้แล้วกัน ก๊อป headline นะครับ แล้วก็ลาก story ไปลงนะครับ เราอาจจะเว้นบรรทัดนิดนึงนะครับ แล้วก็แบ่งข้อมูลนะครับ เพื่อไม่ให้มันใหญ่เกินไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่มัน suggest มาให้นะครับ เราอาจจะเอาภาพพวกนี้ก็ได้ หรือเราอาจจะหาภาพมาเองก็ได้นะครับ ลองกด preview ดูนะครับ ข้อเสียของมันเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นว่ามันก็จะมี watermark ของ Invideo อยู่ข้างล่างนะครับ ถ้าเกิดเราจะเอา watermark ของมันออกเนี่ย เอาลายน้ำของมันออก เราอาจจะต้องอัปเกรดนะครับ เป็น จ่ายต่อเดือนนะครับ ซึ่งก็อาจจะไม่แพงถ้าเกิดเราทำเพจอะไรอย่างเงี้ย เราจะต้องการใช้งานหนักๆ แล้วต้องการใช้ ทำวิดีโอเยอะๆ แล้วก็ต้องทำออกมาให้เร็วเนี่ย โดยที่อาจจะไม่ได้สนใจคุณภาพขนาดนั้น เราก็จ่ายตังค์เพื่อให้ตรงนี้มันจบไปได้นะครับ ส่วนของ Music เนี่ยก็สามารถเลือกได้จากตรงนี้เลยนะครับ ไอ้ตรงโลโก้เนี่ยเราสามารถเลือกโลโก้ของเราได้นะครับ โลโก้ของเราก็จะไปอยู่ทางขวาบนนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะมี option อื่นๆมาให้เล่นเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีพวกสติ๊กเกอร์ มี overlay เนี่ย ตรง layer ตรงนี้ก็สามารถปรับได้นะครับ แล้วก็มีให้เลือกว่าซีนไหนเนี่ยจะขึ้นก่อน ซีนไหนจะขึ้นทีหลังนะครับ ถ้าเราต้องการ add effect พวกนี้เนี่ยเราก็สามารถเลือกตรงซีนที่เราต้องการนะครับ แล้วก็กดเพิ่มเอฟเฟกต์เข้าไปก็ได้นะครับ ก็จะกลายเป็น 2 ภาพซ้ายขวาแบบนี้ ก็จะมี shape มีลูกศร มีอะไรเงี้ยให้เราเลือกได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยถ้าเราลองคลิกตรง collaborate นะครับ เราสามารถ add เพื่อนเข้ามาทำงานร่วมกันในอันเดียวกันได้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับนักเรียนที่ใช้อันนี้ทำงานกลุ่มนะครับ อันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสร้าง text to video แบบง่ายๆนะครับ ใช้เวลาไม่นานใครก็ทำได้นะครับ ถ้ายังไงฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ